ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel สีกำปั้นซุปตาร์ ONE รวมตัววิเคราะห์ศึกซุปเปอร์บอน vs ไทฟุนเสาร์ที่ 10 มิถุนายนนี้ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 สียอดกำปั้นซุปตาร์ ONE นัดรวมตัวเฉพาะกิจวิเคราะห์ศึกคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอนด์ระหว่างอดีตแชมป์โลกชาวไทยซุปเปอร์บอนสิงห์มาวิน กับไทฟุนออสแคน นักชกจอมดีเดือดชาวดัตช์ตุรกี ในศึก ONE Fight Night 11 ที่จะถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทราในช่วงเวลาไพรม์ไทม์อเมริกา ซึ่งตรงกับเวลา 7 นาฬิกาของวันเสาร์ที่ 10 มิถุนายน 2566 สำหรับไฟต์นี้ทั้งซุปเปอร์บอนและไทฟุนต่างก็ประกาศชัดเจนว่าต้องการชัยชนะด้วยกันทั้งคู่ เรามาดูกันว่า 4 กำปั้น ONE ชาวไทย ได้แก่ตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิม เพชรธนงเพชรเฟอร์เกตสิทธิชัยสิทธิ์สองพี่น้องและน้องโอฮาม่ามวยไทย มีมุมมองและความเห็นต่อศึกระหว่างซุปเปอร์บอนและไทฟุนในครั้งนี้กันอย่างไรบ้าง เริ่มที่ตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอนด์ ผมมองว่าไทฟุนเป็นนักชกคิกบ็อกซิ่งที่ต่อยหมัดได้แข็งแรง และเป็นนักชกที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียว ส่วนพี่ซุปเปอร์บอนก็ชกคิกบ็อกซิ่งมานาน มีความชำนาญในกติกานี้อยู่แล้ว แต่ถ้าให้ผมฟันธงผมก็ยังชอบพี่ซุปเปอร์บอนครับ ผมคิดว่าเขาเอาอยู่ และจะกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งครับ ยังไงผมก็คอยเป็นกำลังใจให้ครับ เพชรธนงเพชรเฟอร์กัสแชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ นี่เป็นคู่มวยสายคิกบ็อกซิ่งทั้งคู่ และไม่เคยชกกันมาก่อน ต้องบอกว่าเหมาะสมที่สุดที่ได้ชกกันในครั้งนี้ครับ ไทฟุนเป็นนักมวยที่ถนัดกติกาคิกบ็อกซิ่งมากๆ มีหมัดชุดที่หนักและอันตราย เรียกได้ว่าถ้าประมาทหรือพลาดท่ามีสิทธิ์โดนนับน็อกได้ตลอดเวลา แต่การพบกับซุปเปอร์บอนถือว่าเป็นงานหินสำหรับไทฟุนมากๆ เพราะซุปเปอร์บอนรูปร่างช่วงชกดีมาก รวดเร็วฝีมือดี เทคนิคดี สายตาดี และจังหวะการออกอาวุธแม่นมากๆ ทั้งการเตะก้านคอและลูกดักแทงเข่า ถ้าให้ผมวิเคราะห์ผมมองว่าซุปเปอร์บอนจังหวะคมกว่า 2 สเต็ป เร็วกว่าและคมกว่า จังหวะที่ไทฟุนก้มมาชกหมัด อาจจะเจอลูกดักแทงหรือก้านคอได้ง่ายๆ และซุปเปอร์บอนมีโอกาสที่จะได้รับโบนัสจากคุณชาตรีแน่ครับ สิทธิชัยสิทธิ์สองพี่น้องอันดับ 3 ranking ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวท 145-155 ปอนด์ สำหรับผมมองว่าทางด้านพี่ซุปเปอร์บอนเป็นมวยจังหวะแข้งขวาที่เร็วและไวมากครับ มีเข่าที่อันตรายมีหมัดเสริมเข้ามาด้วย อันตรายทุกลูกอยู่แล้วครับ ซึ่งจะได้เปรียบทางไทฟุนด้านอาวุธที่หนักและแรงกว่าครับ ส่วนทางด้านไทฟุนเป็นมวยหมัดออกเป็นชุด อาวุธรวดเร็ว แต่ความรุนแรงยังเสียเปรียบพี่ซุปเปอร์บอนอยู่ครับ ความทนทานยังน้อยกว่า ผมมองว่าคู่นี้ช่วงยกแรกๆจะออกมาสนุกแน่นอน แต่ช่วงยกท้ายผมมองว่าพี่ซุปเปอร์บอนยังได้เปรียบครับ ทั้งความหนักหน่วงและความรวดเร็ว เผลอๆผมว่าอาจไม่ครบ 3 ยกนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับโอกาสและจังหวะ แต่ผมมองว่าพี่ซุปเปอร์บอนชนะแน่นอนครับ น้องโอฮัมม่ามวยไทยอดีตแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์ ไฟต์นี้ผมไม่ได้อยู่ซ้อมกับบอลเลยครับ เพราะผมมาทำสัมมนาที่อังกฤษและกำลังจะไปต่อที่อเมริกา แต่ผมเชื่อว่าไฟต์นี้บอลตั้งใจมาก ผมก็มีแค่ให้กำลังใจน้อง และอยากบอกน้องว่าให้ชกตามแผนของเรา อย่าประมาท เอาชัยชนะในไฟต์นี้ให้ได้ แล้วไฟต์ต่อไปก็เอาแชมป์คืนกลับมาครับ ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดศึก ONE Fight Night 11 ผ่านทาง watch1fc.com เริ่มคู่แรกเวลา 7 นาฬิกาและทางโทรทัศน์ช่อง 7 HD กด 35 ภาษาไทย รับสัญญาณถ่ายทอดสดเวลา 10 นาฬิกา สามารถจองบัตรเข้าชมได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ อย่าพลาดชมกันนะครับ